สวัสดีค่ะ วันนี้เราจัด promotion นะคะกันแดด แอลลิส นะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ เราจะจัด promotion จนกว่าสินค้าจะหมดนะคะ วันนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะ test สินค้าของเรานะคะ ถ้าสนใจลอง test สินค้าของเรานั้นหนึ่งกระปุกค่ะ เราส่งให้คุณฟรีค่ะในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท และถ้าหากวันนี้คุณซื้อ สาม กระปุกนะคะ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ ส่งฟรีเช่นเดียวเหมือนกันนะคะ ส่วนใครนะคะที่สนใจนะคะที่จะเป็นตัวแทนต่อยอดธุรกิจกับเรานะ ซื้อครั้งเดียวคุ้มไปเลยค่ะ ในราคา สิบ กล่อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีนะคะ แถมฟรีทองคำอีกหนึ่งแท่งค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ สามารถสะสม ยอดได้นะคะ ในหนึ่งเดือนนะคะ หากสะสมยอดได้ขายของยอดได้ถึงหนึ่งร้อยกระปุกนะคะ คุณก็มี promotion แล้วก็มีตัวรับนะคะ สิทธิพิเศษนะคะ หรือว่ารับทองเพิ่มนะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะเป็นตัวแทนกับเราหรือว่าอยากจะ test สินค้าก่อนนะคะ ก็สามารถทักทายมาได้เลยค่ะ กับแบรนด์ แอลลิส ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ